สนับสนุนรายการโดย
Money Expo โคราชครั้งที่ 8 พบกัน 8-10 สิงหาคมนี้ที่ MCC Hall The Mall นครราชสีมา
กลับเข้าสู่ Managing Money ช่วงนี้นะคะ มาดูเรื่องของการบริหารการเงินส่วนบุคคลค่ะ วันนี้เราจะแนะนำเรื่องของการลงทุนที่กระจายการลงทุนไปต่างประเทศบ้างนะคะ เรื่องของการลงทุนต่างประเทศค่ะ มีอยู่หลายกลุ่มธุรกิจมีอยู่หลายกองทุนที่น่าสนใจค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ1กองทุนที่ถือว่าเป็นมามืดมาในช่วง 1 ปีหลังมาให้หลังมาเนี่ยนะคะ ก็คือกองทุนยุโรปนั่นเองค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะลงทุนในกองทุนยุโรปบ้างนะคะ จะต้องเตรียมตัวอย่างไรหรือศึกษาข้อมูลอะไรเพิ่มเติม วันนี้ K-Expert อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณปานตาฉัตรมาศ K-Expert จากธนาคารกสิกรไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ค่ะแหมพูดถึงยุโรปนะคะในตอนนี้ก็อาจจะค่อนข้างจะมีข่าวมาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะจะฟื้นตัวจะกลับมาดีแล้วหรือยังหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งส่วนนะคะที่เอ๊ะเขาจะให้ความสนใจเบนไปตรงนี้หรือยังนะคะมองภาพรวมเศรษฐกิจกันก่อนดีกว่าของยุโรปเป็นยังไงกันบ้างคะมุมมองของ
ค่ะ
Expert
ภาพรวมเศรษฐกิจของยุโรปเองเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยถ้าไปดูตัวเลขอย่างเช่นว่า PMI ก่อนก็คือทางด้าน Purchasing Manager Index เองนะคะก็เรียกว่าค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมา ก็คือตอนนี้เองเนี่ยตัวเลขล่าสุดก็คืออยู่ที่ระดับ 54 นะคะ ซึ่งก็เรียกว่าสูงที่สุดในรอบ 3 เดือนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยทางด้าน IMF หรือว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศ ก็คาดการณ์ว่าตรงนี้เองนะคะ ทางด้านเศรษฐกิจยุโรปน่าจะเติบโตในปีนี้เนี่ยได้อยู่ที่ 1.2%
ค่ะ
แล้วก็ในปีหน้าเองก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
1.5%
ค่ะ
จากที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่าเขาก็มีการหดตัวลงไปนะคะสำหรับเศรษฐกิจยุโรป
อืมค่ะ
แต่ประเด็นหลักที่ตอนนี้หลายๆคนให้ความกังวลใจก็คงจะเป็นเรื่องของว่าอัตราเงินเฟ้อของยุโรป
ค่ะ
อืม
ว่าต่ำลงเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดเองเนี่ยเท่าที่ตัวเลขออกมาก็คืออยู่ที่ 0.4% นะคะ แล้วก็ถ้าไปมองย้อนหลังในช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยก็เรียกว่าค่อยๆย่อตัว
ต่ำลงต่ำลง
ต่ำลงเรื่อยๆ
อืม
ทางด้านธนาคารกลางยุโรปเองเนี่ยเขาให้เป้าไว้ที่ 2%
ค่
แต่ถ้า
ค่ะ
ะ
จากตัวเลขที่เห็นตรงนี้ก็คือ
โอ้โฮ
1% ยังไม่ถึงกันเลย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ถามว่าตรงนี้เองเนี่ยมีความเสี่ยงอะไรก็คือสิ่งที่กังวลกันก็คือเรื่องของภาวะเงินฝืดว่าจะ
อืม
ค่ะ
ทำให้เรื่องของราคาสินค้าปรับตัวลดลง แล้วก็เรื่องของกำลังซื้ออาจจะหดหายลงไป แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจภาพรวมเองเนี่ยชะลอตัวลงไปได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
<coughs> ดังนั้นค่ะ
เอ๊ะ ค่ะ
ก็คือถ้าดูโดยสรุปแล้วเนี่ยภาพรวมตอนนี้เหมือนจะแบบทรงๆนิดนึง แล้วก็เรื่องของตัว อัตราเงินเฟ้อเองเนี่ยเป็นประเด็นหลักที่เราจะต้องจับตาดูกันนะคะ
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาหุ้นในยุโรปเองเนี่ยก็ขึ้นมาพอสมควรค่ะ อย่างนี้พอไปดูภาพรวมเศรษฐกิจแล้วก็เทียบกับเจ้าตัวเงินเฟ้อหรือว่าราคาหุ้นที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่แพงไปแล้วเหรอคะ
ก็ถ้าไปดูแล้วนะคะเรื่องของตัวเลข
ค่ะ
PE forward PE ตอนนี้เองเนี่ยเทรดอยู่ที่ประมาณ 15.5 เท่า
อืม
ถ้าเทียบค่าเฉลี่ยย้อนหลัง
อืม
10 ปีเองก็อยู่ที่ 18 เท่า
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ยังมีแกปอยู่ค่อนข้าง
ก็ยังมีแกปลง
ค่ะ
เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าใครที่จะเข้าลงทุนตรงนี้ก็เรียกว่ายังไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะราคาหุ้นตอนนี้จะอยู่ในระดับที่สูงไปหรือเปล่า
มาค่ะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่เรามองว่าทำให้หุ้นยุโรปเนี่ยน่าสนใจ
อืม
คงจะเป็นเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางด้าน ECB หรือ
ค่ะ
ค่ะ
ธนาคารกลางยุโรป ที่ผ่านมาเองเขาก็มีการปรับลดเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
อืม ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้นะคะทำให้ตอนนี้หลายฝ่ายมองว่าน่าจะอาจจะมีการออกมาตรการ QE
ค่ะ
เหมือนของทางฝั่งสหรัฐ
อืม
ถ้าออกมาตรงนี้จริงๆเองเนี่ยก็เรียกว่าน่าจะช่วยให้ทางด้านตลาดหุ้นยุโรปก็มีแรงดีขึ้นมาได้อีกละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มองว่าประมาณ 15.5 เท่าตรงนี้ก็คงจะเป็นระดับที่เหมาะสมแล้วนะคะเพราะว่าก็ยังมีแกลบกันอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเข้าไปลงทุนในหุ้นยุโรปมันก็ดูไกลเหลือเกินนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะก็ถ้านั่งเครื่องไปก็10ชั่วโมงกว่าเอ๊ะจะตามข่าวสารทันกันยังไงมีวิธีการไหนกันบ้างที่นักลงทุนจะลงทุนได้บ้างคะ
ค่ะ
ก็ง่ายๆเลยตอนนี้ก็คือลงทุนผ่านกองทุนหุ้นยุโรปนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยมีไปอยู่ประมาณ 10 กองทุนในไทยให้เลือกลงทุน
อืมอืม
ก็ถามว่าเอ๊ะเราจะลงทุนกองทุนไหนดีนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเราจะแบ่งนโยบายเองเนี่ยเรียกว่ามี 2 แบบก็คือ Active Fund กับ Passive Fund
อาค่ะ
อื ม
ซึ่งหลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกันนะคะ Active Fund เองค่ะก็คงจะเป็นเรื่องของตัวกองทุนที่เรียกว่ามีผู้จัดการกองทุนนะคะเป็นผู้บริหารกองทุน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอย่างในตัวอย่างที่โชว์ข้างต้นจะเป็นอย่างเช่นกองทุน Allianz Europe Equity Growth นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผู้จัดการกองทุนเขาก็จะมีการจัดสัดส่วนหุ้นลงทุน แล้วก็ปรับสัดส่วนตามว่าเอ๊ะตอนนี้หุ้นกลุ่มนี้น่าสนใจ เขาก็จะมีการเลือกลงทุนในหุ้นที่มีพื้นฐานดีหรือว่าราคาที่ต่ำอยู่นะคะ ในทางกลับกันถ้าเป็น Passive Fund ก็จะมีการลงทุนก็คือจะเป็นเรื่องของตามระดับดัชนีอ้างอิง
ค่ะ
ถ้าอย่างบ้านเราเนี่ยเทียบเคียงก็อย่างเช่นเซ็ต50เซ็ต100อย่าง
ค่ะ
อืม
ของยุโรปเองเนี่ยก็จะเป็น Stoxx 50 นะคะหรือว่า Stoxx 600 ซึ่งจากตัวอย่างที่โชว์ให้เห็นข้างต้นเองเนี่ยก็จะเป็นตัว
ค่ะ
Stoxx 600 จะเห็นว่าสัดส่วนการลงทุนของกองทุนทั้ง2อันเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกัน
ค่ะ
ค่ะ
อย่าง Stoxx 600 เองเนี่ยก็คือจะไปเน้นที่กลุ่มธนาคารนะคะการแพทย์แล้วก็อุตสาหกรรม
อืม
แต่ถ้าเป็นกอง Allianz Europe Equity Growth ซึ่งเป็นกองแบบ Active Fund เขาก็จะไปเน้นก็คือเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภค
ค่ะ
สินค้าอุตสาหกรรม
อืม
แล้วก็ทางด้าน IT ล่ะค่ะ
ทีนี้เจ้า
ค่ะ
Active Fund หรือว่า Passive Fund เนี่ยแบบไหนเหมาะกับใครคะ
ก็เรียกว่า Active Fund เองเนี่ยจะเหมาะกับคนที่อยากลงทุนยาวๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือมีผู้จัดการกองทุนคอยบริหารจัดการเงินแทนให้
ค่ะ
อืม
นะคะ เพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยถ้าเทียบเคียงตัว Active Fund แล้วเนี่ยก็เรียกว่าผลตอบแทนระยะยาวจะได้สูงกว่า Passive Fund
อื ม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไปมองตัวกองย้อนหลัง 3 ปีนะคะ
ค่ะ
ข้างต้นเองเนี่ยอย่างกอง Alliance กับทางด้านเปรียบเทียบกับดัชนี Stock 600 ที่มีให้เห็นข้างต้นเองเนี่ยทางด้านกอง Alliance เองค่ะ ก็คือจะได้ผลตอบแทนเนี่ยย้อนหลัง 3 ปีก็อยู่ที่ประมาณ 45% ส่วน Stock 600 ดัชนีเองเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ 40%
ค่ะ
ถ้ามองยาวกลับไปมากกว่านั้นเองนะคะสำหรับทางด้าน
อืม
กองทุน Alliance เองเนี่ยให้ผลตอบแทน 5 ปีย้อนหลังอยู่ที่ 146%
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ส่วนทางด้านดัชนี Stock 600 เองเนี่ยก็คือให้ผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีเพียงแค่ 98% เท่านั้น
โอ้โฮ
อืม
ค่ะอ๋อย้อนไป5ปีนะคะก็
ก็ ค่ะ
ก็คือเรียกว่ายาวๆเองเนี่ยคือกอง
เลยเยอะนิดหนึ่ง ค่ะ
Active Fund ถ้า
อืม
บริหารดีๆนะคะก็ชนะตัวดัชนีได้
ก็ใกล้ ก็ ชนะดัชนีเหมือนกัน
แต่
ดีเลยที
แต่ก็
ระหว่างทางนี่
เดียว
อืม
ความผันผวนก็จะต้องลืมไปนะคะไม่ห้ามมองนะคะความผันผวนก็จะขึ้นลงค่อนข้างแรงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
คืออาจจะเหมือนกับว่าทิ้งยาวๆนะคะไม่ได้
ค่ะ
อืม
เล่นแบบเก็งกำไรช่วงสั้นๆอย่างนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าจำง่ายๆเลยว่าถ้า Active Fund นี่ก็กองทุนก็จะ Active แล้วก็เหนื่อยนิดนึงนะคะแต่ในขณะเดียวกันแล้ว
ค่ะ
Passive Fund ล่ะคะเมื่อกี้ดูผลตอบแทนย้อนหลังกันไปก็อ้อถือว่าชนะดัชนีเหมือนกันใช่ไหมคะอย่างนี้กองทุนนี้เหมาะกับใครบ้างคะ
ก็เหมาะกับคนที่อาจจะอยาก safe safe เกาะตามดัชนีนะคะก็ไม่ค่อยอยากได้อะไรหวือหวาเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ อา ค่ะค่ะ
หรือว่าในช่วงบางครั้งเองเนี่ยที่เหมือนกับว่าดัชนีตัวตลาดหุ้นเองเนี่ยเขามีการปรับตัวสวิงลงค่อนข้างแรงเป็นอารมณ์แบบ panic อย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยก็คือทางด้านยุโรปเขามีการปรับตัวลงแรงจากเรื่องของยูเครน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถามว่าจริงๆกระทบกับภาพรวมเศรษฐกิจมากไหมก็ไม่ได้มากนัก
อืม
แต่ว่าตรงนี้เองอะค่ะก็คือเขามีการ panic ลงแรงทำให้ passive fund ปรับตัวลงมาแรง
อืม
<coughs> แต่ถามว่าหยุด panic แล้วเขาก็จะดีดขึ้นมาแรงด้วย
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็เป็นโอกาสสำหรับคนที่จับจังหวะลงทุนได้จริงๆก็จะเข้าลงทุนใน
ค่ะ
passive fund จากจังหวะตรงนี้ได้นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ ทีนี้สิ่งที่คุณปาจาอยากจะแนะนำนักลงทุนดีกว่าสำหรับเป็นผู้ที่เป็นมือใหม่จริงๆสำหรับกองทุนต่างประเทศต้องพิจารณาปัจจัยอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็นอกจากเรื่องของการเลือกตัว Master Fund แล้วอย่างที่แนะนำไปสักครู่นะคะอาจ
ค่ะ
ค่ะ
จะมี 3 อย่างที่เราต้องดูกันอันแรกเลยก็คือเรื่องของนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน
อืม
อันนี้อาจจะเน้นย้ำกันหลายรอบแล้วแต่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นมือใหม่เองเนี่ยก็ต้องดูกันนิดนึงว่ากองทุนที่เราจะไปเลือกลงทุนเขามีนโยบายเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็ถ้าแบ่งเป็นหลักๆเองก็จะมีเรื่องของว่าป้องกันความเสี่ยงเป็นสัดส่วนที่สูงอย่างเช่น 75% 90% นะคะหรือว่าไม่ป้องกันความเสี่ยงตรงนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็มีการป้องกันความเสี่ยงตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนก็ถ้าหากว่าไม่อยากรับความผันผวนจากตรงนี้ก็อาจจะเลือกเป็นที่ลักษณะว่าป้องกันความเสี่ยงในสัดส่วนที่สูงนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนที่2เองคงจะเป็นเรื่องของนโยบายการจ่ายเงินปันผลนะคะเพราะว่ากองแต่ละกองก็จะมีทั้งจ่ายเงินปันผลแล้วก็ไม่จ่ายเงินปันผล
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องอย่าลืมว่าถ้ามีการจ่ายเงินปันผลก็จะมีการหักภาษีณที่จ่ายที่ 10% ด้วย
อ๋อ
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นเรื่องของทางด้านค่าธรรมเนียมในการซื้อขาย
อ่าค่ะ
ถ้าค่าธรรมเนียมตรงนี้เองเนี่ยซื้อขายคิดค่าธรรมเนียมเยอะๆก็ไม่อยากให้ซื้อขายกันบ่อยๆนะคะก็ซื้อแล้วก็ถือลงทุนยาวๆดีกว่าที่จะซื้อขาย trading บ่อยๆเพราะไม่งั้นเองเนี่ยผลตอบแทนก็จะถูกค่าธรรมเนียมกินเข้าไป
ค่ะ
นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ถ้าตรงนี้เองเกิดว่าสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับกองทุนหุ้นยุโรปซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่เรียนไปข้างต้นว่ามีอยู่ประมาณ10กองทุนก็แนะนำให้ไปศึกษาเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ของทางด้าน
ค่ะ
Morningstar Thailand เพราะเขาก็จะมีรวบรวมว่าแต่ละบลจ.เองเนี่ยมีกองทุนอะไรบ้างแล้วก็มีนโยบายการลงทุนอย่างไรบ้างล่ะค่ะ
อืม ค่ะก็เป็นข้อคิดไว้นะคะที่นักลงทุนก็นำไปพิจารณาได้จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะกองทุนหุ้นยุโรปนะคะสำหรับการลงทุนในต่างประเทศก็ต้องดูหลายๆปัจจัยอย่างที่บอกแล้วค่ะป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนหรือเปล่านะคะหรือว่ากองนั้นๆมีความน่าสนใจเพิ่มเติมในแง่ของเงินปันผลหรือไม่นะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมด้วยนะคะเพราะว่าแหมในการซื้อขายแต่ละทีนี้ก็ถ้าไม่คิดดีๆนะคะก็อาจจะต้องจ่ายเงินเป็นก้อนโตด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นกองที่แนะนำวันนี้
ค่ะ ค่ะ
Active Fund นะคะหรือว่า Passive Fund เขาก็ลงทุนในหุ้นยุโรปกันทั้งนั้นนะคะเรื่องของความเสี่ยงก็ต้องพิจารณากันไว้ด้วยนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับ
ค่ะ
K-Expert ในวันนี้จากธนาคารกสิกรไทยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีปัญหาหรือว่าข้อข้องใจใดๆนะคะที่เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลค่ะฝากคำถามไว้ได้ที่ Facebook ของ MoneyBiz นะคะแล้วเราก็จะนำคำถามเหล่านี้ไปถามกับ K-Expert แล้วก็มาตอบกันในรายการมาอธิบายเจาะลึกในแต่ละหัวเรื่องให้เข้าใจกันอย่างถี่ถ้วนเลยทีเดียวแล้วค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วสำหรับ
ค่ะ
MoneyBiz ค่ะในวันพรุ่งนี้พบกันใหม่เวลา 2 ทุ่มเหมือนเดิมนะคะวันนี้เราทั้ง3คนและทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ